สวัสดีครับผมบังลุคไม้ใหญ่แห่งเทือกเขากำมะลาภูเก็ตครับผม ครับวันนี้ก็มา จัดไม้ใหญ่ตะเคียนยักษ์วงรอบห้าร้อยครับผม ยาวยี่สิบเมตรเนี่ยให้กับลูกค้าลูกค้าสั่งมาเนี่ย บังลุคจัดให้ได้เสมอครับผม ครับนี่ก็เป็นต้นที่ห้าแล้วที่บังลุคจัดครับผมมาดูมาดูครับผม ไม้เนี่ยที่บังลุคตัดทุกต้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เออ มั่นใจได้ เราจะไม่ทำผิดกฎหมายเด็ดขาดไม้ผิดกฎหมายไม้ในที่อุทยานไม้ในที่ป่าสงวนไม้ในที่ของรัฐเนี่ยบังลุคจะไม่ตัดอ่าบังลุคตัดเฉพาะไม้ที่อยู่ในที่ส่วนบุคคลของเอกชนครับผมครับมาดูครับ นี่ก็ลูกค้าต้องการไม้ทั้งพร พรมันนะที่ที่ปีกออกมานี่เขาเรียกว่าพรลูกค้าต้องการที่จะเอาไปทำเสาเนี่ยรอบหน้านี่สงสัยสั่งเอารากด้วยบังลุคก็จะจัดให้ได้เสมอครับผม หลายคนสงสัยว่าทำไมเนี่ย บังลุคเนี่ยทุกไม้ ยาวๆล้นรถ ไปได้ขนาดนี้ว่าติดสติกเกอร์อะไรบ้างเนี่ยบังลุคจะพาไปดูว่าหน้ารถเนี่ย ว่ามีสติกเกอร์อะไรบ้างมาดูครับผมครับ ขอบคุณบริษัท อาร์ ซี เค ครับผมที่ไว้วางใจบังลุคครับผมทุกไม้บังลุคทุกเที่ยวเลยครับผม มาดูครับ รถใหม่ครับผม เพิ่งถอยมาครับผมบริษัท อาร์ ซี เค ครับผมอันนี้คันที่ คันที่ ห้าหรือที่หกแล้วอ่ะอ่าคันที่ห้าแล้วที่ทุกไม้บังลุคครับผมครับ อาร์ ซี เค ไม่ซ้ำคันเลยเนี่ยมี สติกเกอร์เดียวครับผมเนี่ย อ่าซูมซูมซูมหน่อย บารมีพ่อแม่ครับผม <laughs> สติกเกอร์อื่นไม่มีครับผม ไม้บังลุคเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดสติกเกอร์ครับผมขอให้เราทำตามกฎหมายเพราะว่าการ มาดูทางนี้ครับผม เพราะว่าการขนย้ายไม้ในกรณีพิเศษเนี่ยกฎหมายเขาก็ อนุญาตให้ ครับผม เนี่ย ขอแค่เราขออนุญาตตามกฎหมายขอเคลื่อนย้ายไม้ในกรณีพิเศษครับผมอย่าให้น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินเนี่ย ไม่ได้แล้วก็ความยาวเนี่ยเราขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษได้ครับผมเอ่อเพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้ไม้ ใหญ่แล้วก็ไม้ยาวอ่าเพราะเรามัน เรื่องไม้ใหญ่ไม้ยาวนี่มันต้องไว้ใจบังลุคครับผมมาดูครับ ก็ จะให้ดูว่า เราต้องมีไฟด้วย มีไฟสีแดงแล้วก็มีไฟกระพริบ อ่าเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เวลารถข้างหลังตามมาแล้วก็ <coughs> มีผ้าสีแดงสีเข้ม นี่คือหลักตามกฎหมายครับผม ต้องมีให้พร้อมเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายบนท้องถนนครับผมเนี่ย ใครต้องการไม้ใหญ่ๆไม้ยาวๆเนี่ยสั่งบังลุคได้บังลุคจัดให้ได้เสมอเรื่องไม้ใหญ่นี่ต้องไว้ใจบังลุคครับผมถ้าไม่ไว้ใจบังลุคไม่รู้จะไว้ใครไว้ใจใครอีกแล้วอ่ะ ครับผมครับสวัสดีครับผม